จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีรีส์ใหม่ของเซไตนะคะ ภาษาญี่ปุ่นคำนี้ดีนะคะ ซีรีส์ที่จะแนะนำนะคะคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นดีๆนะคะ มีนัยยะความหมายที่มากกว่าคำนิยามที่ระบุไว้ในพจนานุกรมนะคะสำหรับวันนี้เข้าสู่ อี พี ที่สองแล้วมาดูกันสิคะว่าวันนี้เซไตมีคำศัพท์ตัวไหนมาแชร์ให้กับทุกคนค่ะ นี่นะคะก็คือคำศัพท์สำหรับวันนี้นะคะ คำนี้ดีวันนี้ขอเสนอคำว่า Arigatai Arigatai ไม่ใช่อาริงาโตนะคะ หลายๆคนอ่านแล้วอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอาริงาโตนี่นะ ไม่ใช่นะคะ มันคนละคำกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันละกันค่ะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ เจ้าคำว่า Arigatai กับ อาริกาโตนะคะ ดูจากภาพกว้างก่อนเนาะ ตัวนี้สองคำนี้เขียนไม่เหมือนกันเลย แล้วก็เสียงไม่เหมือนกันนะคะ แต่จริงๆมันก็คือมาจากรากศัพท์เดียวกันนะคะ ฝั่งขวามือก็จะเป็นคำที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ อาริกาโตนะคะ จะเป็นการกล่าวขอบคุณนะคะ ส่วนฝั่งซ้ายเป็นคำที่เซไตจะแนะนำในวันนี้นะคะ ก็จะอ่านออกเสียงว่า Arigatai Arigatai นะคะ ซึ่งเป็นอีกคำหนึ่งเลยนะที่ไม่เหมือนกันนะคะ คล้ายๆแต่ไม่เหมือนนะคะ คราวนี้เราไปดูในส่วนของที่มาของคำนี้ก่อนละกันนะคะ เจ้าคำว่า Arigatai นะคะ วิธีการเขียนจะเขียนแบบนี้นะคะ สองแบบเหมือนเดิมนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นเราสามารถเขียนโดยใช้ตัวอักษรคันจิ ก็คือรูปแบบด้านบนนะคะ หรือจะเขียนเป็นอักษรคิรางนะอย่างเดียวเป็นตัวแถวกลางก็ได้นะคะ ส่วนเสียงก็จะเป็นเสียงด้านล่างนะคะ Arigatai นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูรากศัพท์ของคำนี้กันนะว่ามันมายังไงเนาะ นี่เลยนะคะ ก็คือที่มาของคำว่า Arigatai นะคะ จริงๆจะประกอบไปด้วยสองคำศัพท์ด้วยกันเนาะ คำศัพท์ซ้ายมือนะคะ คำว่า อาริจะแปลว่ามีนะคะ ส่วนขวามือก็คือกาไต กาไตนะคะ จะแปลว่ายากหรือว่ายากที่จะนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเกิดเอามันมารวมกันนะ มันควรจะแปลว่า ยากที่จะมีหรือว่ายากที่จะเกิดขึ้นนะคะ มันก็ค่อนข้างมีความน่าสนใจพอสมควรเนาะว่า เอ๊ะ ทำไมอะไรที่มันยากที่จะมีหรือว่ายากที่จะเกิดขึ้น มันถึงประกอบร่างกายเป็นคำว่า Arigatai ซึ่งตอนนี้เราอาจจะไม่รู้ความหมายเนาะ เพราะเซแต่ยังไม่ได้แชร์ว่ามันแปลว่าอะไรเนาะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าความหมายของเขาคืออะไรนะคะ ไปดูนิยามในส่วนของฝั่งของภาษาอังกฤษกันก่อนละกันเนาะว่า ฝั่งฝรั่งเนี่ยเขาให้นิยามว่าอะไร นี่เลยนะคะคำว่า Arigatai จะแปลว่า thankful grateful หรือว่า appreciate นะคะ ซึ่งทั้งสามคำนี้คือแปลรวมๆกันก็จะเป็นพวกเรื่องของ อ่าสิ่งที่รู้สึกยินดี รู้สึกขอบคุณ รู้สึกซาบซึ้ง รู้สึกในบุญคุณ หรือว่ารู้สึกแบบถึงความกตัญญูแบบนี้นะคะ ก็คือรู้สึกถึงอะไรที่มันแบบขอบคุณหรือว่าเป็นบุญคุณนั่นเองนะคะ คราวนี้เราไปดูในส่วนของนิยามทางฝั่งของภาษาไทยบ้างนะคะ ว่าถ้าเกิดเราไปเปิดพจนานุกรมคำว่า Arigatai นะคะ มันจะแปลว่าอะไรนะคะ นี่คือสิ่งที่ระบุไว้ในพจนานุกรมฉบับภาษาญี่ปุ่นไทยนะคะ จะแปลคำว่า Arigatai ว่ารู้สึกขอบคุณหรือว่าอยากขอบคุณนะคะ คราวนี้มาถึงตรงนี้แล้วทุกคนพอเข้าใจหรือยังคะว่ามันต่างจากคำว่า Arigato อย่างไร ถูกต้องแล้วค่ะ คำว่า Arigato แปลว่าขอบคุณ ก็คือเป็นสิ่งที่เราใช้พูดเนาะ ก็คือกล่าวขอบคุณเราก็จะพูดว่า Arigato แต่ Arigatai ไม่ใช่สิ่งที่เรากล่าวขอบคุณ แต่เป็นแค่ความรู้สึกข้างในที่เรารู้สึกขอบคุณ รู้สึกอยากขอบคุณ แต่ยังไม่ได้เอื้อนเอ่ยออกมาเป็นวาจา ถ้าเราเอื้อนเอ่ยออกมาเป็นวาจา มันก็จะกลายเป็น Arigato โอเคไหมคะ นั่นคือความแตกต่างของคำว่า Arigato กับ Arigatai นั่นเองนะคะ คราวนี้นะ พูดมาถึงตรงนี้ขอเสริมนิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วในภาษาญี่ปุ่นนะจะมีสำนวนแสดงความรู้สึกขอบคุณเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ คือนอกจากขอบคุณที่พูดว่า Arigato แล้วก็จะมีคำอื่นที่แบบมันแฝงไว้ด้วยความรู้สึกขอบคุณในบริบทของประโยคนั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่แบบตรงๆก่อนละกันเนาะ วันนี้เซจะมาแชร์ สองสาม คำพอเป็นน้ำจิ้มนะคะ อันนี้นะคะคือ โดโม อาริกาโตโกไซมัส ตัวนี้ก็คือเป็นการแสดงความขอบคุณเลยนะคะ ก็คือขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะแบบนี้เลยนะ ก็ไม่แปลกอะไรนะคะ แต่มันจะมีประโยคอื่นๆอีกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นประโยคนี้นะคะ คันชาชิมัส คันชาชิมัส นะคะคำนี้ก็สามารถแปลว่าขอบคุณได้นะ แต่ลึกๆแล้วอ่ะมันมีบางอย่างแฝงอยู่ในประโยคเนาะ แต่สุดท้ายมันก็คือการแสดงออกถึงความรู้สึกขอบคุณนั่นเอง สามารถพูดประโยคนี้ได้นะคะ หรือประโยคโอสการเรซามะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นประโยคที่แฝงไปด้วยของความรู้สึกขอบคุณนะ ขอบคุณกับการกระทำอะไรบางอย่าง หรือว่าความทุ่มเทอะไรบางอย่าง เราก็จะสามารถพูดประโยคว่าโอสการเรซามะได้นะคะ ไปดูตัวอย่างอีกสักสองตัวอย่างละกันเนาะ นี่เลยนะคะ ประโยคนี้นะ อิตาดาคิมัส อิตาดาคิมัส คุ้นๆไหมคะ ใครที่ดูในส่วนของละครญี่ปุ่นนะคะ ทีวีญี่ปุ่นหรืออะไรประมาณนี้น่าจะเคยเจอประโยคนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่เคยเจอเซจะช่วยสร้างความทรงจำไม่ใช่สิ ช่วยให้เตือนเนาะว่าเอ๊ะเราเคยเห็นฉากและเหตุการณ์แบบนี้ไหมนะคะเคยเห็นชาวญี่ปุ่นก่อนรับประทานอาหารแล้วเขาทำท่าแบบนี้ไหมคะ พนมมือแล้วก็พูดว่า อิตาดาคิมัส อิตาดาคิมัส แบบนี้เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงกับเด็กนะที่จะทำอาการแบบนี้นะ ก็คือพนมมือแล้วก็พูดว่า อิตาดาคิมัส ก่อนรับประทานอาหารนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประโยคนะคะ ที่แฝงไว้ด้วยความรู้สึกขอบคุณนะคะ ก็คือเป็นประโยคที่พูดก่อนรับประทานอาหารนะคะ คือคือแน่นอนว่าเป็นการขอบคุณมื้ออาหารมื้อนั้น หรือว่าขอบคุณที่ ทำให้เขามีมื้ออาหารกินในแต่ละมื้อแบบนี้นะคะ รวมถึงประโยคด้านล่างนะคะโกจิโซซามะนะคะ ก็จะเป็นในเชิงลักษณะใกล้เคียงกันนะคะ เพียงแต่ว่าจะเป็นประโยคที่พูดหลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วนั่นเองนะคะ ก็แน่นอนว่าเป็นการขอบคุณมื้ออาหารเช่นเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะ นี่แค่ยกตัวอย่าง สองสาม ประโยค สี่ ประโยคเนาะ ที่เป็นการพูดขอบคุณเนาะ คราวนี้ถ้ามาเปรียบเทียบกับบ้านเราในส่วนของภาษาไทย จริงๆประโยคที่แสดงออกถึงความขอบคุณในภาษาไทยมันก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่เนาะ นอกจากคำว่าขอบคุณกับขอบใจ หรือบางทีเราอาจจะเติมครับค่ะเข้าไปนะคะ ก็น่าจะมีแค่นี้เนาะ ไม่น่าจะมีประโยคอะไรที่มันแบบมากหรือว่าซับซ้อนมากกว่านี้ในเรื่องของการแสดงออกซึ่งการขอบคุณขอบคุณในภาษาไทยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เป็นความแตกต่างระหว่างภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่นนะคะ คราวนี้ด้วยความที่ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมีประโยคแสดงความขอบคุณเยอะมากนะคะ อาจจะเป็นเพราะอย่างนั้นหรือเปล่านะ ก็เลยทำให้โดยแนวโน้มแล้วนะคะ ชาวญี่ปุ่นเนี่ยมักจะพูดขอบคุณบ่อยมากนะ บ่อยมากๆเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างของเซไตเนี่ยทำงานกับชาวญี่ปุ่นนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยในการทำงานร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีประโยคขอบคุณคั่นอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำเสมอนะ ยกตัวอย่างเช่นอย่างของเซไตบางทีแค่แปลงานบางอย่างเนาะ พอแปลแปลจบประโยคไป ญี่ปุ่นก็จะขอบคุณละ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พอแปลจบอีกประโยคก็มีการขอบคุณอีกอะไรแบบนี้นะ จนทำให้บางทีประชุมหนึ่งชั่วโมง มีคำขอบคุณ ยี่สิบสามสิบ ครั้งก็มีนะคะ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความแตกต่างละกันเนาะ คราวนี้ถ้ามองในมุมนี้เซไตรู้สึกอย่างหนึ่งว่า คนบ้านเรานะ ก็คือค่อนข้างเป็นคนที่แบบใจรักแต่ปากหนักอะเข้าใจไหม ก็คือเหมือนกับว่าเราค่อนข้างปากหนักที่จะพูดคำเหล่านี้เนาะ ไม่ว่าจะเรื่องของการขอบคุณหรือการขอโทษเนาะ บางทีเรารู้สึกแหละ รู้สึกว่าขอบคุณ แต่บางทีเราก็ไม่เอ่ยปากที่จะบอกตรงๆ อะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของความแตกต่างทางทางวัฒนธรรมส่วนหนึ่ง หรือว่าบางส่วนมันอาจจะมาจากในเรื่องของภาษาก็ได้นะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ใครที่ขอบคุณบ่อยๆ ขอบคุณทุกครั้งที่รู้สึกแบบดีที่ใครทำอะไรให้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ คราวนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแชร์ในวันนี้ที่เอาคำว่า Arigatai ขึ้นมานะคะ ก็คือ Arigatai แปลว่ารู้สึกขอบคุณหรือว่าอยากขอบคุณถูกปะ จริงๆแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เรามักจะหลงลืมไปก็คือ พอเราพูดถึงขอบคุณ เราจะนึกถึงแค่ว่าคนที่เราจะขอบคุณด้วยจะต้องเป็นบุคคลหรือเป็นคนเท่านั้นนะคะ แต่จริงๆเซไตมองว่า ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องเป็นคนก็ได้เนาะ จริงๆการที่เราจะรู้สึกขอบคุณ เราขอบคุณอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ ขอบคุณโชคชะตาก็ได้ที่ทำให้เรามาเจอกันแบบนี้เนาะ ก็ขอบคุณได้นะ ขอบคุณดินฟ้าอากาศก็ได้นะ เออ วันนี้ออกไปข้างนอกอากาศดีจังเลย ขอบคุณจังอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือรู้สึกขอบคุณสภาพดินฟ้าอากาศแบบนี้ก็ได้นะคะ เซแต่มองว่าเราสามารถที่จะฝึกหรือว่าแสดงความรู้สึกขอบคุณได้กับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ ก็ใครที่ไม่เคยคิดในมุมนี้ วันนี้ก็อาจจะลองปรับมุมมองในการรู้สึกขอบคุณเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ แทนที่เราจะรู้สึกแค่ว่า เอ้ย ขอบคุณเฉพาะบุคคลเท่านั้น เราสามารถขอบคุณอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ คราวนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ คือแน่นอนว่า ถ้าเราแบบ เขาเรียกอะไรอะ ถ้าเราไม่รู้สึกถึงความขอบคุณเนี่ย บางทีเราก็ไม่สามารถที่จะกล่าวคำขอบคุณได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นความรู้สึกลึกๆในใจว่า เออ ขอบคุณจังเลยแบบนี้ค่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่แน่นอนว่าคือสิ่งสำคัญมันไม่ใช่แค่การที่เราแบบกล่าวขอบคุณไปเนาะ การที่เราแค่รู้สึกนิดนึงว่า เออ เป็นบุญคุณจังเลย เออ ดีจังเลยที่เขาทำตรงนั้นตรงนี้ให้เราเลยอะไรแบบเนี้ย แค่รู้สึกตรงนั้นมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่า เรามีสติรู้พอหรือว่ารู้สึกขอบคุณแล้ว มันก็ ไม่ได้ยากมากมาย ถ้าเกิดเราจะ กล่าวขอบคุณบุคคลคนนั้น ไปตรงๆต่อหน้าเขานะคะ เพราะว่าเอาเข้าจริงๆ เซตามองว่านะคะ บางทีเรารู้สึกขอบคุณคนเดียวเนาะ แต่เราไม่เคยเอ่ยคำขอบคุณให้คนเหล่านั้นเลย บางทีฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะไม่รับรู้ถึงความรู้สึกขอบคุณที่อยู่ข้างในใจของเราก็ได้ เขาอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไม เขาทำสิ่งดีๆให้เราแล้วเขาไม่ได้รับการขอบคุณเลยหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นนอกจากเราจะรู้สึกขอบคุณแล้ว อยากให้ทุกคนมาฝึกนะ ที่จะกล่าวคำขอบคุณออกมาเป็นคำพูดนะคะ คือนอกจากรู้สึกอาริกาไต้ข้างในจิตใจนะ รู้สึกแบบขอบคุณจังเลยในจิตใจแล้วนะคะ ถ้าเรารู้สึกแบบนั้นกับใคร อยากให้เราลองเปลี่ยนด้วยการ พูดกล่าวคำขอบคุณออกมาเป็นอาริกาโต ก็คือขอบคุณออกมาเป็นคำพูดออกไปนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่มันจะสื่อได้อย่างแท้จริงไปยังบุคคลที่ เราขอบคุณเขาก็คือคำพูดนั่นเองนะคะ ก็ฝากทุกคนไว้นะคะสำหรับคำว่าอาริกาโต กับอาริกาไตในวันนี้นะคะ สุดท้ายนะคะฝากซีรีส์ภาษาญี่ปุ่นคำนี้ดีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยอีกครั้งนะคะ เพราะภาษาไม่ใช่แค่ภาษาค่ะ เราจะเรียนรู้คำดีๆในภาษาญี่ปุ่นไปด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะ บ๊ายบาย มาตาเน่